เฮามักแบบใดแม่นบ่พี่น้อง เล่น Facebook แบบใดแน่เล่นจังใดแน่แล้วพฤติกรรมเฮาเนี่ยที่เป็นจังใดแน่นะครับเพิ่นเพิ่น ซึ่ง Facebook นี่เพิ่นลงทุน ด้วยยอดมหาศาลนะครับเพิ่นทุ่มทุนอย่างมหาศาลนะครับเพื่อ ต้องการสร้างระบบเฮาอยู่ไประบบของเฮาทีมงานของเฮาหรือว่า องค์กรของเฮานี่ให้มันอยู่ได้สม่ำเสมอไปเติบโตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณ คือสิใจเต้น สาเมนระบบนี้ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เพื่อ อยากจะให้มาปรับประมวลผล จดจำอัตลักษณ์นะครับของผู้ที่ใส่ระบบ เอ ไอ นะครับโดยมีระบบ เอ ไอ ทำการควบคุมนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับฟังรับชมกับไอมหา คือสิใจเต้น สาเมนสารนะครับพี่น้องครับ คือคำว่า เอ ไอ นี่ก็คือ ไว้นะครับ เพื่อ ความเติบโตของในช่องเรียว ช่องเรียวเฮานะครับ กะ โดยมีระบบถ่ายทำวิดีโอเนี่ยเฮาจะทำวิดีโอแบบนี้แบบนั้นแบบนี้เฮาก็คิดเอาอ่ะเฮาสรุปเอานะครับพี่น้องเพื่อให้ตรงกับตามที่เขา บ้างบ่เว้นอีหลี นี่หยังน้อลาอ้ายมาหาวิดกัน มิตรสารนะครับพี่น้องครับ คือคำว่า เอ ไอ นี่ก็คือ อ่าสู้คนโกนะครับ อ่า เพิ่นจึงเน้นหนักเน้นหนาว่าให้มีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับอืมที่ระบบ Facebook กับระบบ เอ ไอ เฮาเนี่ยครับสร้างคลิปเรียวนี่แหละ ผู้ลางคนก็ถาม เอ ไอ คืออิหยังเพิ่นว่ามี ทางยากขวากน้ำมันมี สิสู่อีกที เอ ไอ นาวสารนะครับพี่น้องครับ คือคำว่า เอ ไอ นี่ก็คือ ไปซอกคนค้นคว้าจาก อาจารย์ผู้นั้นเนี่ยอาจารย์ผู้นี้แม่มารวบรวมมารวบรวมปฏิสัมพันธ์กันเขาอ่ะพอได้ข่าวสารนะครับพี่น้องครับ คือคำว่า เอ ไอ นี่ก็คือ เฮามักแบบใดแม่นบ่พี่น้อง เล่น Facebook แบบใดแน่เล่นจังใดแน่แล้วพฤติกรรมเฮาเนี่ยที่เป็นจังใดแน่นะครับเพิ่นเพิ่น ไปซอกคนค้นคว้าจาก อาจารย์ผู้นั้นเนี่ยอาจารย์ผู้นี้แม่มารวบรวมมารวบรวมปฏิสัมพันธ์กันเขาอ่ะพอได้ข่าว สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พบพ้อกับไอ้มหาสู้คนโกงนะครับ มหาสู้คนโกมือนี่สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับแล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็เอามาประมวลผลนะครับ ย้อนดันในริว มืออาย จนเป็นตะคริว เศร้าแรงนิ้วจิ้มโอแบบนี้ เฮ้อเฮาทำวิดีโอแบบนั้นจังซี่นะครับเขาก็สิส่งแบบนั้นหลังจากประมวลผลแล้วเขาก็จะส่งลักษณะที่พบนี้ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เพื่อ อยากจะให้มาปรับประมวลผล จดจำอัตลักษณ์นะครับของผู้ที่ใส่อืมผู้ลางคนน่ะเพิ่นสิดันเพิ่นสิดันให้เฮาอยู่ว่าว่าพี่น้องก็เลย เคลียร์ปัญหาตรงนี้กับพี่กับน้องหลังจากที่ไอ้มหาสู้คนโกโอแบบนี้ เฮ้อเฮาทำวิดีโอแบบนั้นจังซี่นะครับเขาก็สิส่งแบบนั้นหลังจากประมวลผลแล้วเขาก็จะส่งลักษณะที่ ไปซอกคนค้นคว้าจาก อาจารย์ผู้นั้นเนี่ยอาจารย์ผู้นี้แม่มารวบรวมมารวบรวมปฏิสัมพันธ์กันเขาก็พอได้ครับอืม ผู้ลางคนน่ะเพิ่นสิดันเพิ่นสิดันให้เฮาอยู่ว่าว่าพี่น้องก็เลย เคลียร์ปัญหาตรงนี้กับพี่กับน้องหลังจากที่ไอ้มหาสู้คนโกเอา จนได้ ยอดวิว ไอ้ถือปิดกัน แต่ละวัน ปัญญาประดิษฐ์พี่น้องปัญญาประดิษฐ์ครับ ปัญญาสมองครับ ที่คนเฮานี่ทำแล้วก็คนเฮาสร้างขึ้นนะครับเพิ่นที่ ข้อมูลเฮาส่งไปนี่ มันสิไป Facebook แต่ละ user นะครับ สิจดจำแม้แต่กระทั่งคลื่นเสียงคำพูดคำบอกคำจาของเฮาเนี่ยครับ อืม คือสิใจเต้น สาเมนระบบ เอ ไอ นี่เพิ่นจะต้องจับแล้วตรวจสอบทุกอย่างครับพี่น้องพี่น้องครับ อืมตรวจสอบจับว่าเฮาสอบแบบใดว่าเฮาสอบมาให้เฮานะครับฉะนั้นเมื่อเฮาวิเคราะห์ว่า เอ ไอ เป็นจังใดจังสี่แล้วนะครับ เฮาก็เอามา คิดวิเคราะห์เพิ่นที่ ข้อมูลเฮาส่งไปนี่ มันสิไป บ่เว้นอีหลี นี่หยังน้อลาอ้ายมาหาวิดกันมิตรอืมผู้ลางคนน่ะเพิ่นสิดันเพิ่นสิดันให้เฮาอยู่ว่าว่าพี่น้องก็เลย เคลียร์ปัญหาตรงนี้กับพี่กับน้องหลังจากที่ไอ้มหาสู้คนโกเอา ขยันเด้อเจ้า โอ๊ต Facebook แต่ละ user นะครับ สิจดจำแม้แต่กระทั่งคลื่นเสียงคำพูดคำบอกคำจาของเฮาเนี่ยครับ บ่เว้นอีหลี นี่หยังน้อลาอ้ายมาหาวิทย์กันมิตรนะครับ ฟังเท่าไรครับพี่น้องครับ ดีใจนำเด้อโฆษณาเจ้าพวมสีขาว สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พบพ่อกับไอ้มหาสู้คนโกงนะครับ มหาสู้คนโกงมือนี้สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับย้อนดันในริว มืออาย จนเป็นตะคริว เศร้าแรงนิ้วจิ้มมี ทางยากขวากน้ำมันมี สิสู่อีกที เอ ไอ นำ คือสิใจเต้น สะเมนเอา จนได้ ยอดวิว อายถือปิดกัน แต่ละวัน แล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็เอามาประมวลผลนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พบพ่อกับไอ้มหาสู้คนโกงนะครับ มหาสู้คนโกงมือนี้สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับหาเด็ดแตงมาไอ้ลงคลิปไปแน่แล้วล่ะครับเสียมาลองไม่ในในวินาทีนี้นะครับ ในสามวินาทีนี้นะครับเพราะว่า เก็บบันทึกไว้อยู่ในระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เพื่อนที่เป็นคนเก็บสะสมตรวจสอบนะครับ เฮาสอบ ทำ วิดีโอเฮาอยู่ไประบบของเฮาทีมงานของเฮาหรือว่า องค์กรของเฮานี่ให้มันอยู่ได้สม่ำเสมอไปเติบโตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณ ปัญญาประดิษฐ์พี่น้องปัญญาประดิษฐ์ครับ ปัญญาสมองครับ ที่คนเฮานี่ทำแล้วก็คนเฮาสร้างขึ้นนะครับ ทาง ครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับขอบคุณครับ เบิ่งกันว่า เฮาสิทำแบบ แบบใดในการบ่เว้นอีหลี นี่หยังน้อลาอ้ายมาหาวิทย์กันมิตรแล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็เอามาประมวลผลนะครับ ว่าเฮาสอบมาให้เฮานะครับฉะนั้นเมื่อเฮาวิเคราะห์ว่า เอ ไอ เป็นจังใดจังสี่แล้วนะครับ เฮาก็เอามา คิดวิเคราะห์บ่เว้นอีหลี นี่หยังน้อลาอ้ายมาหาวิทย์กันมิตรเฮาอยู่ไประบบของเฮาทีมงานของเฮาหรือว่า องค์กรของเฮานี่ให้มันอยู่ได้สม่ำเสมอไปเติบโตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณว่าเฮาสอบมาให้เฮานะครับฉะนั้นเมื่อเฮาวิเคราะห์ว่า เอ ไอ เป็นจังใดจังสี่แล้วนะครับ เฮาก็เอามา คิดวิเคราะห์หาเด็ดแต่งมา ไอ้ลงคลิปไปแน่แล้วล่ะครับเสียมาลองไม่ในในวินาทีนี้นะครับ ในสามวินาทีนี้นะครับเพราะว่า Facebook แต่ละ user นะครับ สิจดจำแม้แต่กระทั่งคลื่นเสียงคำพูดคำบอกคำจาของเฮาเนี่ยครับ ระบบ Facebook กับระบบ เอ ไอ เฮาเนี่ยครับสร้างคลิปเรียวนี่แหละ ผู้ลางคนก็ถาม เอ ไอ คืออิหยังเพิ่นว่าถ่ายทำวิดีโอนี่เฮาสิทำวิดีโอแบบนี้แบบนั้นแบบนี้เฮาก็คิดเอาอ่ะเฮาสรุปเอานะครับพี่น้องเพื่อให้ตรงกับตามที่เขา วางเอา ขยันเด้อเจ้า โอ๊ตเฮาอยู่ไประบบของเฮาทีมงานของเฮาหรือว่า องค์กรของเฮานี่ให้มันอยู่ได้สม่ำเสมอไปเติบโตไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องขอบคุณ ซึ่ง Facebook นี่เพิ่นลงทุน ด้วยยอดมหาศาลนะครับเพิ่นทุ่มทุนอย่างมหาศาลนะครับเพื่อ ต้องการสร้างระบบเอา จนได้ ยอดวิว อายถือปิดกัน แต่ละวันพบนี่ขึ้นมาครับพี่น้องครับ เพื่อ อยากจะให้มาปรับประมวลผล จดจำอัตลักษณ์นะครับของผู้ที่ใส่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้พบพ้อกับไอ้มหา